สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าคูณสองกันนะครับ ซึ่งในซีรีส์นี้ก็จะเป็นซีรีส์พิฆาตลำกล้องใหญ่นะครับ ซึ่งในเกมแรกเรามาชม Obj สองหกแปด เวอร์ชันสี่ กันกับคนเดิมอีกแล้วนะครับ อโยธยานะมาบ่อยเหลือเกินนะ ซึ่งอยู่ใน map ปารีสนะ เกิดทางฝั่งตะวันออกอยู่ในห้อง tier เก้า tier สิบนะครับ มี arty ข้างละหนึ่งคัน แล้วก็อโยธยานี่รีบบึ่งเข้ามาในจุดปะทะ ตรงนี้ครับ วิ่งเข้ามาโดน Obj สี่สามศูนย์ ยู ดักยิงไปหนึ่งนัด วิ่งเข้าจุดมาเห็น โอ้โห Type หกสิบแปด tier เก้า แต่ว่ายิงไม่โดนนะครับ เอาลูก heat มา ยี่สิบ นัดครับ ลูก ลูกธรรมดา เจ็ด นัด แล้วก็ลูก เอช อี อีก สาม นัดนะครับ เน้นไปที่ลูก heat เลยนะ โหลดเสร็จครับยิงไปที่แก้มครับ เจ็ดร้อยสามสิบแปด โอ้โห damage ดีมากแล้วเพื่อนซ้ำไปเรียบร้อยครับ ด้านหน้ามีเบียสคาวิก้าอีกคันหนึ่งเพิ่งจะมาถึงนะ แล้วเขาเพิ่งจะยิงไปด้วย อโยธยาได้ทีก็วิ่งออกมาแล้วก็ซัดเข้าไปหน้าเต็มๆครับ แล้วก็บล็อก สี่ห้าศูนย์สอง บี ด้วยนะ เป็นรถที่แบบ aggressive ได้ดีสุดๆสำหรับ ที ดี คันนี้ แต่ว่าความคมนี่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะโหลดเสร็จครับ ออกมาถอยออกมายิง สี่ห้าศูนย์สอง บี ครับ ที่เพจล่างเข้าไป หกร้อยเจ็ดสิบห้า มี mark ด้วย สอง mark ไม่ธรรมดาจริงๆ อีกทีหนึ่งสำหรับ สี่ห้าศูนย์สอง บี ครับ เพจล่างที่เดิมครับ หกร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ดูความคล่องตัวนั่น โอ้โห พริ้วเหลือเกินนะ ขนาดไม่มีป้อมนะใส่เทอร์โบตัวทดลองมานะครับ แล้วก็ตัวกลไกมาเพิ่มความคล่องตัวแล้วโหลดเสร็จแล้วตรงนี้ เจ็ดศูนย์ห้า เอ เห็นตุ่มบนหัวอยู่นิดนึง โอ้โห จิกเข้าไปได้ด้วยนะ หกร้อยยี่สิบสาม ตุ่มเล็กนิดเดียวนะ ถือว่าคมอยู่นะ คมอยู่ พลิ้วสุดๆคันนี้ แล้วก็ออกมายิงเพจล่างแต่ว่าไม่ทันครับเอาใหม่ครับขยับรถใหม่ ตรงนี้มีหกสิบ ที พี อยู่ ยิงไม่เข้าครับหกสิบ ที พี ถอยกลับมาที่เดิมครับ ถอยกลับมาโหลดนะบล็อก เจ็ดศูนย์ห้า เอ ได้ด้วย เข้ามาหาที่ยิง เจ็ดศูนย์ห้า เอ พยายามจะเล็งหัวที่เดิมแหมแต่ว่าเขาก็ ปิดสนิทอ่ะถอยมา เน้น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 โอ้โห ricochet นะกระเด้งออกอุตส่าห์เน้นแล้วนะครับ ถ้าเจาะเข้านี้ก็น่าจะเรียบร้อยเหมือนกันนะเหลืออยู่หกร้อยกว่าอ่ะเพื่อนยิงเข้าไปเหลือสี่ร้อยเก้าสิบแล้ว โหลดเพิ่งเสร็จครับ ตรงนี้ครับยิงได้อยู่แต่ว่าโอ้โหคมครับกำลังจะบอกว่าแต่แต่ว่าคมหรือเปล่าหรือคมครับโอ้นัดนี้ สวยๆครับเก็บ เจ็ดศูนย์ห้า เอ ไปได้ครับ หนึ่งคิว แล้ว สี่ห้าศูนย์สอง ไม่ทันครับ สี่ห้าศูนย์สอง เอา หกสิบ ที พี ก็ยังไม่ทันครับต้องขยับตัวรถ แม่มีเบียสคาวิก้ายังอยู่แต่เอานี่ดีกว่าครับ หกสิบ ที พี เพราะว่าเลือดเยอะดีครับเราก็ได้ damage เน้นๆส่วนเบียสคาวิก้าเพื่อนเก็บไปเรียบร้อยครับ เอาโดน สี่ห้าศูนย์สอง บี ยิงเข้ามา ห้าร้อย ครับ คันไหนดีครับ เน้นไปที่ หกสิบ ที พี ครับ หกร้อยเก้าสิบห้า ครับ แล้วก็เพื่อนก็ดันกันเข้ามาแล้วครับ โหลดใกล้เสร็จออกมาเล็ง หกสิบ ที พี อีกทีหนึ่ง หกร้อยสามสิบเจ็ด เหลือไว้หนึ่ง เหลือไว้ทำพรื้โอ้โห แล้วไม่มีใครคิวด้วย โอ้โห ไม่มีคนคิวด้วย โอเคครับ เพื่อนคิวแล้ว ตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ เก็บ Object สี่สามศูนย์ อยู่ป่ะ วี ซี ห้าสิบห้า อยู่ตรงนี้ครับ อ่า บล็อกได้หนึ่งครับ เน้นเข้าไปครับ บล็อกได้สองครับ เน้นเข้าไปเมื่อกี้ หกร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อนเข้ามาซ้ำครับ แม่สวยๆครับ แล้ววิ่งผ่านเลยครับ ไม่สนครับ เพราะว่าเหลือเลือดอยู่นิดเดียวนะ ไปต่อครับ ดันต่อทะลุยาวครับ โอ้โห นี่แหละ ที ดี เวอร์ชันสี่ มันโหดตรงนี้นะ คล่องตัวและแข็งมาก แต่ว่าความแม่นยำก็อย่างที่บอกนะ อีกเรื่องหนึ่ง ตรงนี้มี อูเดส สิบห้าทับสิบหก เห็นหัวอยู่ยิงเข้าไปก็ยังยิงไม่เข้านะ อ้อมสักหน่อยครับ วิ่งเข้าไปตรงๆทื่อๆอาจจะโดนยิงตายง่ายๆได้นะ หาช่องเจาะใหม่ครับสิบต่อสองครับสกอร์ตอนนี้ นำโด่ง เข้ามาช่องนี้ครับ เข้าทางด้านข้างของอูเดสนะ เป้าบานทีเดียวเล็งสักหน่อยแล้วซัดครับหกร้อยยี่สิบเอ็ดครับ ทางขวามือมี ที สามสิบ ครับอ้าวเพิ่งจะยิงซะด้วย เอา ที สามสิบ นี่แหละ โหลดเสร็จลงมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหหกร้อยท้วน หกร้อยท้วนครับ คันสุดท้ายครับ ที วี พี ไม่ทันครับโอ้โห นี่พยายามรีด damage สุดๆนะเดี๋ยวไปดูคะแนนกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ ในเกมนี้อโยธยาก็เก็บ mark ที่สามมาได้นะครับแล้วก็ได้ Ace Tanker ด้วยนะครับ เอ็ม แตกไปเรียบร้อยได้ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตรนะครับ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่ด้วยได้เงินมา แปดหมื่นเก้าพัน ค่าประสบการณ์ ห้าพัน กับ แปด พันธบัตรอีกเจ็ดใบนะครับ ยิงไปทั้งหมด แปดพัน กับ เก้า damage นะครับสาม kill ด้วยกันค่าประสบการณ์ดิบนี้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ยิงไป สิบเจ็ด เข้าเป้า สิบหก ก็ ไม่แย่เพราะว่าตัวเองวิ่งเข้ามาแนวหน้าแบบระยะประชิดเลยนะเออแต่ว่าเจาะเกราะเข้าไป สิบสาม นะครับ damage รวม แปดพัน กับ เก้า นะก็คาบ แปดพัน พอดีเลย บล็อกไป สองพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับมี assist อีก สองร้อยสามสิบหก เป็นบัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป หนึ่งหมื่นแปดพัน ค่ากระสุนนี้ก็ใช้ลูกทองไปเยอะนะครับ แสนหนึ่งนะครับแล้วก็ยุทธปัจจัย สองหมื่น ไม่มี boost ด้วยนะเกมนี้ไม่ได้กดนะครับก็ติดลบไป หกหมื่นสี่พัน ก็เล่นได้สะใจดีนะครับสำหรับเวอร์ชันสี่ก็ขอบคุณอโยธยาด้วยเดี๋ยวเราไปชมในเกมที่สองว่าจะเป็นรถอะไรเชิญชมครับ
Should we show them how we solve problems?
ในเกมที่สองครับก็มาชม หนึ่งหนึ่งสี่ SP สอง กันนะครับเป็น ที ดี ของจีนเป็นรถที่ขายใน Rank Shop นะครับซึ่งผู้เล่น ก็ธนาซ่านะครับสามสองหนึ่ง มาถึงก็มาตั้งปืนดักยิง ซึ่งคันนี้ก็คมนะเพื่อนเห็นด้านหน้าเป็นกุนแพนเซอร์ครับซัดเข้าไปหกร้อยยี่สิบหกด้วยความคมนะ เอาลูกทองมาสิบนัดเท่านั้นลูก เอ พี เนี่ยเอามายี่สิบนะครับแล้วก็ติดลูก เอช อี มาห้านัด ในเกมนี้อยู่ใน map สำนักสงฆ์นะครับเกิดทางฝั่งเหนืออยู่ในห้อง tier เก้า tier สิบมี arty ข้างละหนึ่งคันซึ่งธนาซ่าก็มากับเพื่อนครับเป็นเป็น เอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ บี นะ เพื่อนก็เข้าไปเล่นลายปะทะส่วนธนาซ่ามาเล่นตรงกลาง ตรงกลาง map เลยนะครับสำนักสงฆ์ เป็นทีดีที่มีความ คล่องตัวประมาณหนึ่งเลยนะ โยกไปโยกมาอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากที่ ซัดไปแล้วหนึ่งนัดเมื่อกี้ ใส่อุปกรณ์มาสามชิ้นก็เป็นพัดลมม่วงเลยนะครับ แล้วก็ Improve Aiming สีชมพู โหลดเร็วม่วงด้วย โอ้ มี Concentration มาด้วยนะ เป็น skill เป็น perk ตรงนี้เห็น เอส ที บี หนึ่ง ครับ ถอยมาแล้วก็หาตำแหน่งยิง เห็น โอ้โห นิดเดียวทางท้าย แหม แต่ว่า ไม่โดนนะ เงียบไปเลยนะครับ เงียบไปเลย ยังคมไม่พอนะ นี่ขนาดใส่ เพิ่มความแม่นยำมาแล้วนะ อ่ะ เพื่อนเห็นครับ เอส ที บี หนึ่ง คันเดิม ก็ยังเงียบครับ โอ้โห อุตส่าห์เล็งดีแล้วนะ เล็งดีแล้ว แล้วเป้าใหญ่ด้วย แต่ว่าทำไมไม่คม ยังไง ยังไงสิ สองนัดแล้วนะ นัดแรกยังพอเข้าใจ นัดสองน่าจะโดนอยู่นะ แล้วฝั่งตรงข้ามเหมือนจะลุกคืบขึ้นมาด้วยนะ เห็นไม้ล้มอยู่ เอส ที บี หนึ่ง คันเดิมครับ แต่ว่าตำแหน่งไม่ได้แล้ว ด้านหน้ามีคนเห็นแยกไทเกอร์ครับ แล้วนี่ครับขึ้นมาเป็นชาฟูตัวตรงนี้ครับ ซัดหัวแตกเข้าไป หกร้อยสามสิบเก้า แล้วชาฟูตัวสวนเข้ามา สามร้อยเก้าสิบห้า เพื่อนเข้ามาช่วยครับเป็นอูเดส อูเดส สิบห้าทับสิบหก ดักยิงตรงนี้ครับชาฟูตัว แล้วมาจริงครับ มาจริงๆครับ ซัดเข้าไป หกร้อยเก้าสิบหก มาพร้อมกับแจ็คไทเกอร์ด้วยนะ ไม่ได้มาคนเดียวครับ มาคู่เลย ค่อยๆเก็บไปทีละนัดทีละนัดนะ แต่ เอส ที บี หนึ่ง นี่ยังไงครับ โอ้ยโดนจนได้นะ หกร้อยห้าสิบเจ็ด นะ ลุ้นอยู่ว่าจะโดนหรือไม่โดนนะ สุดท้ายก็โดนจนได้ ตรงนี้มีคอนเวย์ครับออกมาแล้วซัดเข้าไปเจ็ดร้อยห้าเขายิงสวนเข้ามาก็โดนแค่ track เหลืองๆแม่โชคดีอยู่นะ โยกมา ยิงคอนเวย์สักหน่อยครับ มันช้าอยู่นะคันนี้มันความคล่องตัวมีประมาณหนึ่งอะ จริงๆมันน่าจะคมกว่านี้นะคาดหวังความคมมากกว่านี้ ธนาซ่าก็ไม่ได้ไปไหนไกลครับโยกไปโยกมาในช่องตรงนี้แหละ ยิงอยู่สามช่องนะครับ ช่วยเพื่อนเดฟที่ฐานอยู่ตรงนี้ สกอร์ยังไม่ได้หนีไปไหนนะสองเท่าเหมือนเดิมนะครับ ชาฟูตัวอยู่ข้างหน้านี้เลยครับใกล้ๆนี่เลยครับ แล้วแยกไทเกอร์ก็ดันขึ้นมาทางขวา โอ้โหเหมือนจะมาลุมเหมือนกันนะ ตั้งปืนรอยิงแยกไทเกอร์ตรงนี้ หกร้อยแปดสิบห้าครับ แล้วถอยครับยิงแล้วถอย เอ้ามีคนยิงเข้ามาไม่รู้ใครยังไงไม่เห็น อ๋อมีหนึ่งสี่ศูนย์ครับยิงเข้ามาจากทางด้านขวา โอ้โหเพื่อนเข้าไปก็โดนครับ อ่าเพื่อนด้านหลังยังมีคน support ครับด้านหลัง เป็นสี่ศูนย์ห้านะ คนาซ่าโหลดใหม่ครับเป็นลูกทองครับแม่ก็ค่อยๆเล่นนะใจเย็นดีเหมือนกันนะครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไปนะรถมันช้าด้วยแหละ ด้านข้างของยักษ์ไทเกอร์ครับเรียบร้อยครับสี่ร้อยห้าสิบสองได้มาหนึ่งคิว โอ้โหกว่าจะได้แต่ละคันตรงกลางครับคุณแพนเซอร์กำลังวิ่งผ่านโหลดอู้ทันครับ แม่นึกว่าจะไม่ทันครับทันครับเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คอนเวย์ครับ คอนเวย์เพื่อนบังเพื่อนบังเพื่อนอย่าบัง เพื่อนอย่าบังขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย เห็นหัวอยู่นิดนึงโอ้คมครับนัดนี้เจ็ดร้อยสี่สิบสามเกือบตายนะโอ้โห กดจะคมแต่มันก็ใกล้อยู่นะ มัน <laughs> ก็ใกล้อยู่ เอส ที บี มันไกลไปหน่อยนะ คุณแพนเซอร์ตรงนี้ครับ โผล่ขึ้นมาแล้วก็เรียบร้อยครับ เก็บไปคิวหนึ่งเป็นสองคิว Object หนึ่งสี่ศูนย์ ไกลๆตรงนู้น หายไปแล้วนะ โยกไปโยกมาเนี่ย สองสามช่องแถวๆเนี้ยยิงได้เยอะเลยนะ ยิงได้เยอะเลย สกอร์ก็ห้าต่อหกครับ ตึงๆกันอยู่ เอ้า เห็นครับ คอนกีวีก้า tier เก้า โปแลนด์ครับ กำลังถอยลงไม่ได้แล้วครับ ไม่ทันแล้วครับ เพื่อนก็ใกล้ตายเหมือนกันนะ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ บี สกอร์เจ็ดเท่าครับ โอเคครับ ตอนนี้ แปดเท่าครับ โอ้โห สกอร์ขยับไว เหลือคอนเวย์ตรงกลางนะ แล้วก็ยังมีชาวฟูตัวด้วยจากลาสปอต แต่ว่าธนาซ่าก็ลุกคืบขึ้นมาครับ ตามพุ่มครับ ขึ้นมาตามพุ่มแล้ว คอนเวย์ตรงนี้ยัง โอเคครับ เพื่อนเก็บไปให้ กอนกีวิก้าครับด้านข้างเต็มๆแบบนี้ครับซัดเข้าไปหกร้อยห้าสิบเก้าครับ นิ่มๆไป เกือบตายนะกอนกีวิก้า ไม่เกือบครับตายแล้วครับตอนนี้ <laughs> ตรงกลางครับชาวฟูตัวโฟครับ ไม่รู้ว่าโยกไปไหนแล้วหรือยังนะครับ Object สองหกแปด นะค่อยๆ เกมนี้คือแบบเนิบๆนะเนิบๆไปแบบค่อยๆไป ทีละจุดทีละจุดเกมแบบว่า ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน สูสีกันมาถึงกลางเกมแล้วก็เริ่มจะไหลครับแต่ก็เป็นการไหลแบบเนิบๆไปเรื่อยๆนะ เหลืออีกสี่คันครับโปเกโต้หกสิบห้ายักษ์ไทเกอร์นะโผล่แล้วนะ ชาฟูตัวโฟแล้วก็อาร์ตี้ครับ ที หกสอง เอช เอ็ม ซี ธนาซ่าก็ค่อยๆขยับครับ ไม่ได้ผลีผลาม โอ้ยเพื่อนครับโดนโปเกโต้หกสิบห้าเก็บ ไม่รู้ว่าโดนยิงมาจากจุดไหน โอ้เพื่อนที่มาด้วยกันก็โดนเหมือนกันครับสิบเอ็ดต่อสิบครับเนี่ยแหละถ้ารีบร้อนผีผลามเข้าไปก็ เรียบร้อยแบบนี้ครับ ฮานาซ่าค่อยๆขยับเข้ามา แฟรงค์ แยกไทเกอร์ แต่ก็ยังไม่เห็นนะ ต้องเข้าไปลึกกว่านี้ครับ อีกนิดหนึ่ง โอเคครับเห็นเต็มๆครับด้านหลังครับหกร้อยห้าสิบห้าไป ชาฟูตัวโฟอยู่นี่ครับโอ้โหแล้วเลือดยังเต็มอยู่ด้วย แหมเพื่อนเราก็โดนเหมือนกันครับ โอเคครับสี่ศูนย์ห้าเก็บ แยกไทเกอร์ไปเรียบร้อยครับสวยๆครับ แล้วอาร์ตี้ครับอยู่นี่เลยครับธนาซ่าเห็นเขายิงขึ้นมาเมื่อกี้แล้วก็เลยพุ่งทะยานเข้ามาเก็บเรียบร้อยครับ ได้คิวหนึ่งเป็นสามคิว เหลืออีกสองคันครับชาฟูตัวโฟแล้วก็โปเกโต้หกสิบห้า ค่อยๆเก็บไปทีละนัดทีละนัดนะ ยิงไปยิงมานี่ เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วนะ เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วนะ เออเห็นแบบช้าๆอืดๆเรื่อยๆแบบนี้ก็ ยิงไปเยอะนะเนี่ย ปีนขึ้นมาปั๊บ โยกไปอีกแล้วนะย้ายไปอีกแล้วนะสำหรับชาฟูตัวโฟ แม่เอาไฟติดครับ อาจจะอยู่ตรงนั้นนะฮะตรงที่ธนาซ่าเขาส่องแล้วก็ สี่ศูนย์ศูนย์ห้า วิ่งเข้าไปแล้วครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่เลยครับ โปเกโต้หกสิบห้าครับ โอ้โหชาฟูตัวโฟไปถึงที่ฐานนะไปเก็บจอเรานะ อืมได้มาอีกนัดหนึ่งครับยิงโปเกโต้หกสิบห้าไปหกร้อยห้าสิบห้า แล้วสี่ศูนย์ห้าเข้าครับโอ้โหนัดเดียวครับ หนึ่งพันสี่ร้อย โอ้โหเรียบร้อยครับเอ้าเพื่อนทำอะไรครับโอ้โหตกมาเก้าร้อยเจ็ดสิบ <laughs> แม่ อ่ะ เพื่อนบอกให้ cap cap ครับ cap ไม่ใช่เพื่อนเรานี่แหละ cap บอกให้ cap นะ เกมมันเนิบจริงๆนะจนตอนนี้เหลือเวลาอยู่หนึ่งนาทีสิบห้านะ มา cap หนึ่งครับ มา cap สอง แล้วก็ cap สามเลยนะ cap สามครับ ชาฟูตัวจะโผล่หรือเปล่า สามวิสองวิ หนึ่งวิ ไม่เอาโผล่ครับตรงนี้ครับได้ครับโอ้โหได้คิวด้วยได้มีคิวเป็นสี่คิวแม่พอดีเลย เป็นเกมที่มันเนิบมากเลยนะเรื่อยๆเนิบเนิบไปเรื่อยๆนะไม่รีบตั้งแต่ต้นเกมเลยนะค่อยๆขยับนะสกอร์ค่อยๆขยับ ผู้เล่นก็ค่อยๆ move มันทีละจุดทีละจุดแล้วก็ด้วยความที่คันนี้มันก็เรื่อยๆเอื่อยๆนะเออเพราะว่ามันมันมีความคล่องตัวประมาณนึงอ่ะเออจริงๆแล้วน่าจะคมกว่านี้แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะบางหลายๆช็อตก็ไม่เข้าบ้างอะไรบ้าง หายไปบ้างเงียบไปบ้างนะก็เอ็มนี้เอ่อเกมนี้ก็ เอ็ม แตกไปเรียบร้อยได้เอ็ด Tanker นะครับได้เหรียญ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตรมาด้วย High Caliber ครับปืนลำกล้องใหญ่นะครับได้เงินมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับประสบการณ์ เจ็ดพันหกร้อยสามสิบสอง พันธบัตรอีกเจ็ดใบนะครับก็ยิงไปเยอะนะโดยเฉพาะนัดสุดท้ายก็ทำให้ damage ดีดขึ้นมาเป็น เก้าพันหนึ่งร้อย เลยยิงไปทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า damage เลยนะโอ้โหเนิบๆจริงๆนะค่อยๆเก็บทีละนัดทีละนัดนะสี่ kill ด้วยกันครับประสบการณ์ดิบก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด นะครับ ยิง สิบเจ็ด เข้าเป้า สิบห้า เจาะเกราะ สิบห้า นะคือเขายิงเนี่ยเขาก็ ค่อนข้างจะเย็นนะยิงเน้นๆทุกนัดเพียงแต่ว่ามันจะมีอยู่สองนัดที่พยายามจะยิง เอส ที บี หนึ่ง แล้วมันเงียบนะครับสองนัดนั้นมันควรจะโดนสักนัดหนึ่งอ่ะเออ damage รวมครับ เก้าพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ไม่มี assist ไม่มีบล็อกอะไรทั้งนั้นนะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป เก้าพันสามร้อย ค่ากระสุน หกหมื่นสามพัน แล้วก็ยุทธปัจจัย สองหมื่น ก็ยังเหลือเงินมาใช้ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ก็ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่สำหรับ หนึ่งหนึ่งสี่ SP สอง นะครับเป็นรถที่ ขายอยู่ในแลงช็อปนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณธนาซ่าสามสองหนึ่งด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้งคู่เลยทั้งอโยธยาทั้งธนาซ่าเลยสำหรับคลิปมันๆในซีรีส์นี้นะครับพิฆาตลำกล้องใหญ่นะครับ สนุกทั้งคู่นะทั้งเกมเร็วนะครับ เกมแรกเกมเร็วแล้วก็เกมสองก็เนิบๆนะ สนุกทั้งคู่เลยยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ